ออนซอนโซลาร์เซลล์สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนทุกๆท่าน สวัสดี FC ทุกๆช่องทางทั่วโลกนะครับ สวัสดีผู้ใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าพ่ออาวแม่อาคือเก่า เมื่อนี้กะ หลังจากที่แผง 340 วัตต์ Made in เกาหลี ที่ลอยอยู่ในน้ำนั้น เบิดไปนะครับ ก็ ช่วงนี้แผงมือสองค่อนข้างที่จะขาดตลาดนะครับ ผมก็นำแผงที่ เป็นของใหม่มาขาย นะครับ มาให้พี่น้อง เวลายามเขามาเบิงอยู่บ้านก็สิได้บ่ผิดหวังกลับไปนะครับเนาะก็มาเลือกเบิงแผงใหม่กันไปนะครับ แผงชุดนี้เป็นแผง 550 วัตต์ โมโนฮาฟเซลล์รับแสงสองด้านนะครับ เป็นแผงคุณภาพเกรด A ใหม่มือหนึ่งนะครับ เป็นแผงใหม่มือหนึ่งไม่แตกร้าวไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะเป็นแผงใหม่มือหนึ่งเลยสวยๆคุณภาพดีๆ แบบนี้นะครับเนาะ แผง 550 วัตต์ แผงจักบาทสร้าง แผงนี้เป็นแผง ที่ค่อนข้างที่จะ คุณภาพสูงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนราคาก็อยู่ที่ 3,850 บาทนะครับ ต่อแผง นะครับ ผู้ใดรับจำนวนหลายๆนะครับ รับมีจำนวนนะครับ10แผงขึ้นไปหรือ ช่างนะครับ มีราคาพิเศษให้อยู่นะครับ มีราคาพิเศษให้อยู่ นี่ เป็นแผงครับขนาดใหญ่แฮง แบบใหญ่เลยเด้ครับ นี่รับแสงสองด้านนะครับ งานนี่แบบ งานสมัยใหม่นะครับ นี่ พื้นที่รับแสงเยอะมากๆนะครับ พื้นที่รับแสงเยอะมากๆ เป็น บัตบาร์นี่ก็เป็น แบบกลมเป็นเส้นกลมนะครับ เป็นแผงสมัยใหม่นะครับ เพิ่งลงมาเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วน นี่ครับ เน้นรับเองนะครับ รับเอง จะปลอดภัยที่สุด นะครับสิปลอดภัยที่สุด บ่อยากส่งครับพี่น้อง <laughs> คนส่งเห็ดแตกหลาย นะครับเห็ดแตกหลาย ส่วนผู้ใดอยากได้นะครับ แผงละ 400 บาท เป็นแผงที่หน้าไม่สวยนะครับ หน้าไม่สวยจริงๆที่ผมคัดออก นี่ 400 บาท มารับเองนะพี่น้อง ราคาเหมาๆไป 400 บาท มารับเองครับผม หน้าไม่สวยมีไฟออกนะครับ มีไฟออก มาวัดเอา มาเช็คเอานะครับ ตามความพอใจนะครับเนาะ เป็นแผงหน้าลายๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่ แผง 950 บาทนี่ก็แพ็คอยู่นี่ครับ ส่งให้ FC ต่างจังหวัดนะครับ ทั่วประเทศเหมือนเดิมคือเก่า ราคาเดิม ราคาเก่า 950 บาท รวมส่งแบบโอนเงินกะ 1,200 บาท เก็บเงินปลายทางกะ 1,350 บาท เร่งแพ็คให้อยู่ครับ กองเอเล่แพ็คบ่ทันนะครับ มีของนะครับ มีของตลอดนะครับ แผง 216 วัตต์นั่นแหละครับ แผง 216 วัตต์ 950 บาท แล้วก็ส่วน 230 วัตต์ นี่แผง 230 วัตต์ก็ 1,100 บาทต่อแผงนะครับ แผงละ 1,100 บาทนะครับ 230 วัตต์ ส่วน 210 วัตต์โมโน 1,200 บาทนะครับ ราคาแผงนะครับ ส่วนราคาส่งก็ตกแผงละ 300 คือกันนะครับ ราคาส่งก็ตกแผงละ 300 คือกัน ตัวนี้ Made in Thailand นะครับ งานมือสอง ตัวนี้งานมือสองนะครับ งานมือสอง จะมีงานใหม่ก็เป็น 550 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ให้พี่น้องเอาไปจับใส่ปั๊มนะครับ ปั๊มหนึ่งแรงนี่สองแผงเอาอยู่นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้พื้นที่น้อยๆนะครับ ต้องการแผงน้อยๆ บ่ต้องใส่แผงหลายนะครับ สองแผงก็ได้นะครับ ปั๊ม 1,000 วัตต์ก็ได้นะครับ ปั๊ม 900 วัตต์ก็ได้ ใส่แค่สองแผงนะครับ ปั๊ม 750 วัตต์ หรือปั๊มหนึ่งแรงก็ใส่แค่สองแผงครับ ปั๊มแรงเคิ่งใส่แค่สี่แผงนะครับ สามถึงสี่แผงนะครับ ปั๊ม 1,100 วัตต์นะครับ ปั๊มแรงเคิ่งนะครับ ปั๊มสองแรงใส่สามถึงสี่แผง ปั๊ม 1,100 วัตต์ใส่แค่สองแผงก็ได้จังซี่นะครับ เหมาะสำหรับแบบนั้นนะครับ สำหรับคนที่มีต้นทุนแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ หรือว่าผู้ใดบ่มั่นใจนะครับ ผู้ใดที่บ่มั่นใจแผงมือสองก็เอาแบบนี้ไปเด้อครับเด้อ เน้นรับเองนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับ มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ถ้าส่งแล้วมันก็สิเกิดความเสียหายได้ นี่ครับ เสี่ยงกะแตกหักนะครับ ชำรุดนะครับ ถ้าผ่านมือขนส่งแล้วบ่มีหยังที่จะทนทานได้ เชื่อผมโลด แผงงามแฮงนะครับ เป็นแผงเกรด A เลยนะครับ ใหม่ๆจากโรงงาน นี่ สวยๆนะครับเนาะ สวยๆเลย เป็นยี่ห้อนี้นะครับ RAPD นะครับ 550 วัตต์ โมโนฮาฟเซลล์นะครับ โมโนฮาฟเซลล์รับแสงสองด้านนะครับ กระจกใสสองด้าน นี่ หน้าหลังนะครับ ผู้ใดมักแบบใหม่ทันสมัย ทันสมัยก็มาเอาได้เลยนะครับพี่น้อง อยู่ที่นี่แหละ เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เบิ่งอีกรอบหนึ่งช้าๆนะครับ ก่อนเดินทางเด้อครับเด้อ นี่ก่อนเดินทาง เช็คก่อนเดินทางนะครับ เช็คก่อนเดินทาง ที่นี่ นี่ โอ้ หลายๆ ครับ มื้อนี้น่าจะเป็น 20 พู้นแล้วครับ น่าสิเกินนะครับ น่าสิเกิน 20 นี่ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง FC นะครับเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกๆ คนนะครับเนาะ บ่ซื้อกะเบิ่งคลิปนะครับเนาะ เบิ่งคลิปกะกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ กดติดตามไว้ให้นะครับเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการอุปถัมภ์สนับสนุนนะครับ ขอบคุณหลายๆ จากหัวใจนะครับเนาะ ดวงน้อยๆ ดวงนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ